เข้าครับ เอา dunk ได้ ผมอยากบูลลี่คนตัวเด็ก คนตัวเล็กว่ะไปเอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็โอ้โห เรากลับมากันในซีรีส์ My Team อีกแล้วนะครับ ซึ่งผลตอบรับคลิป My Team อันก่อนคือดีมากนะครับ feedback เพื่อนๆแบบชอบมากแบบอยากได้ต่อ ผมก็มาจัดให้แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครับทุกคนเรามี player พิเศษที่จะมาให้เพื่อนๆดูกันครับ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือ Vincecarter นั่นเองครับผม Vincecarter คือตำนานเลยนะครับผม dunker นะเป็นขวัญใจหลายๆคนเหมือนกันนะผมว่า ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเขากันครับ เราจะมาดูว่าเขานี่โหดขนาดไหนเราไปดู stat เขากันก่อนดีกว่า offense อยู่ 96 defense อยู่ 86 นะ ก็คือเน้นบุกนั่นเองนะครับ inside scoring ก็คือแบบสกอร์ในใต้แถวแถวแป้นนะครับ ซึ่ง A บวกเลยนะ 3 แต้มก็ A บวกนะครับผมdriving dunk ครับ คือการวิ่งเข้าไป dunk 95 ครับทุกคน โอ้โห เรามาดู speed เขา 89 นะครับผมความเร่งนะ 89 vertical ครับ ความโดดสูง 95 เพื่อนๆ โอ้โห เนี่ยเรามาดู badge เขาก็จะเป็น badge ที่เกี่ยวกับการเข้าไป dunk การเข้าใต้แป้น การโดดอะไรอย่างนี้นะผมโอเคครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปทดสอบเขากันในโหมด 3v3 ครับ มันเป็นโหมดที่แบบผมชอบมากนะทุกคน เพราะว่ามันแบบสนุกอ่ะ มันเล่นเร็วจบเร็วนะครับ ใครถึง 21 แต้มก่อนคนนั้นชนะนะครับผมนี่ไง Vincecarter เรา แล้วก็จะมี center เป็นเซิร์ชอิบาก้าไว้คอย rebound แล้วก็พี่จาสุดโหดของเราเหมือนเดิมนะครับผมเป็น point guard เราเจอไมเคิลจอร์แดนครับทุกคน โอ้โห นี่ก็ไม่เจอไมเคิลจอร์แดนครับ โอเค ไป ส่งให้จาก่อนนะครับ นี่ส่งให้พี่วินครับผม Vincecarter ฮะ โอเค Vincecarter post ใส่จอร์แดนครับ Shimmy shake ไปหนึ่งทีชูดเรียบร้อย โอ้โห ตบไม่ถึง แต่การดีครับ สวย ส่งให้ Vincecarter ฮะ เข้าข้างในได้ไหม อุ้ย โอ้โห เลยครับ เกือบเมื่อกี้ท่า dunk แบบ เกือบขึ้นแล้วอ่ะเมื่อกี้ โห ส่งไม้สวยมาก ไม่ลงครับ ใครวะ ทำไมตัวเล็กจัง เอาจาหลุดปะเนี่ย เอาปล่อยจาหลุดปะโอ้โห เอาฟาวครับ and one ครับผม มาดีกัน ไมเคิลจอร์แดน โอ้โห เกินปุยมุย เอา Vincecarter เอาคืนครับ โอ้โห Vincecarter ไม่ dunk ว่ะ เจอจอร์แดนหยุดทีต้องเลเลยครับทำมันนั้นโชว์โหดหน่อย คลิปนี้ไม่โชว์โหดเลย คอร์สไปเถอะ back ครับ ไป อยู่ dunk โอ้โหนึกว่าจะ dunk ครับ ขึ้นเล เอ้าแต่ได้เทคโอเวอร์ครับ โอเค ไปครับพี่ Vincecarter โชว์ dunk สักหน่อยฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ไป คอร์สเข้าข้างในครับ dunk มันต้องงี้ดิวะ Vincecarter ที่ผมรู้จัก เฮ้ยผม <laughs> อยากบูลลี่คนตัวเด็ก คนตัวเล็กว่ะ ไป ดัน <laughs> เจ้ามาได้บูลลี่ครับ <laughs> โอ้โห แต่เขาเร็วมาก ตัวเล็กแต่เร็วมากครับจูเลียนนิวแมนปะเนี่ย ให้มาเข้าใจชุดเลย ไม่ลงหรอกครับเป็นไงล่ะ มันกันหนึบจริงๆนะ เข้าครับ เอ้าดังได้อู้ switch hand ครับ โอ้โห โทษทีเพื่อนๆเมื่อกี้แหมกล้องมันอยู่ดีก็ดับฮะ อุ้ย โอ้โห โดน behind the back เอ้า โอ้โห spin move ผมโดนคุก ผมโดนคุก ผมไม่เข้าใจเลนว่างไม่ได้ เออไม่ลง โอเค โอ้ Vincecarter ว่าง corner ฮะ โอ้โห แล้วรับไม่ดีฮะเดี๋ยวส่งไม่ดีไม่รู้ แต่เข้าแล้ว fake หนึ่งทีครับ แล้ว dunk ไม่ดี เกมครับ เออรู้ซะบ้างครับชั่วใครอยู่นี่ Vincecarter โอเคครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ คืออยู่ดีๆ MYTEAM มันเป็นอะไรไม่รู้ตอนนี้ คือหลายรอบแล้ว ผม reset restart คอม restart เกมทำทุกอย่างนะครับ คือมันก็error มันเล่นไม่ต่อไม่ได้แล้ว คือผมตอนแรกกะจะเล่นสัก2เกมครับ แต่ได้เกมเดียวจริงๆครับ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ให้ MYTEAM ด้วยให้มันกลับมาเล่นได้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันครับ โอ้ยเป็นไรเนี่ย